ช่วงสุดท้าย
ครับผม
คุณสมชายเดี๋ยวเรา
ฮะ
นอกจากเรื่องราวของมวยเนี่ย
อืม
มีบรรยากาศของการเลือกนายก
ครับ
มาเฮ้ยเหรอฮะ คารวะฮ่องเต้
แต่ว่าฮ่องเต้
อือหือนี่เป็นไอ้นี่สิ
หลิวกงกง
เอ้ยเหรอฮะโอ
อืมแต่ถ้าอย่างเงี้ยผีจีน
้ อ้าว
นะฮะ
เหรอ
อืม
ไม่ใช่ขันทีนะ
ขันสองทีฮะ
เฮ้ย
เหรอ
เทียนกูถ้าถ้าขันทีต้อง
เออเออแล้วทำไมอย่างเงี้ย
บ้าเลยอะไรเงี้ยคือเขาคือคือเขาเขาตามประวัตินะเขาต้องผู้ชายเนี่ยเขาต้องไปผ่าตัด
ขันทีคือถ้าอันนั้น อืม
ควักออกมาพวกไส้ในพวกตับพวกอะไรเอาออกมาหมดเลยเพราะว่ากลัวไปเนี่ยนางสนม
ตัด ตัด ตัดจิ้งจี้ออกมาก่อนเลย ยุ่งกับสนม โอ
นางสน้มก็ ดินทากันใหญ่เลย
เหรอ
ฮ่องเต้ทำไมไปทำอย่างนั้นไม่ถามหนูสักคำ
เออไปทำเขาทำไม
นะ อ้าว <laughs> เสียของ
เหรอฮะ <laughs> เสียของหมด ครับ
มาเรื่องของคุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภนายกลานเทนนิสสมาคมนะครับเลือกตั้งกันไปเมื่อวันเสาร์
ครับ ครับ นี่แกป้ายแดงเลยนะ
ครับ
ได้เลือกตั้งทีไม่มีคนไปคัดค้านเหรอฮะการเลือกตั้งของ
อ้าวไม่มีครับนั่นมันคนละเรื่องกันนะครับ
เหรอฮะ เหรอครับ
เป็นสมัยที่เจ็ด
โอ
อย่างไรก็ตามคุณสุวัฒน์เนี่ยต้องเรียนเลยนะ
้ ครับ อืม
ช่วงที่ท่านมาใหม่ๆเนี่ยเป็นยุครุ่งโรจน์ของภราดรศรีชาพันธ์
มีพาราดอนมีแทมมี่มีดนัยอุดมโชคนะฮะ
ครับ แล้ว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเหมือนกับผลัดใบ
อืม
ซึ่งหลายคนบอกเอ๊ะแล้วทำงานกันยังไงไม่เตรียม
อืมอืม
รองรับเด็กๆพูดง่ายแต่ทำยาก
ครับ ครับ
ลีมิงยกตัวอย่างให้เห็นชัดเลย
อืม
แบดมินตันของอินโดนีเซียเคยยิ่งใหญ่นะ
ใช่ใช่ใช่
ช่วงนี้โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเงียบไปเป็นสิบปีแล้วล่ะ
เงียบมากเลย
ไม่มีตัวนะ
เมื่อก่อนมีพวกครูเนวานพวกอะไรต่อมีอะไรนะดังๆนะ
ผู้หญิงสิเออซูซี่ซูซานตินี่โอ้โหไร้เทียมทานนะฮะ
เออ ตอนนี้ไม่มีเลย
นี่ประชุมกันที่ศูนย์ฝึกของเทนนิสที่เมืองทองธานีครับโอ้สร้างศูนย์ฝึกเนี่ย
ครับ โอ้ สวยงามมากเลย
สำนักงานแล้วก็มีคอร์ตแบดมีที่เก็บตัว
ครับผม
ที่สำคัญมีวัดด้วย
โอ้ถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยเข้าวัดได้เลย
ก็ไปไถ่บาปอะไรได้นะฮะหรือว่าจะไปบวชเลยก็ได้นะฮะ
เหรอฮะอืม นี่เห็นไหม
เป็นสวยงามแต่ก่อนหลี่หมิงไปบ่อยครับไปจนคุณสุวัฒน์นี่เบื่อบ้างเลยมันบาทำไม
ครับผม เหรอ
อืม
แม่
นี่ครับก็เป็นการประชุมใหญ่ก็ต้องมีใบมอบอำนาจหรืออะไรต่างๆนานา
อ๋อ มีกกต
ลงทะเบียน
นะฮะมีกกตด้วย
มีกกตมี สอวช
ปปง
สรอ
ตลอ
นะฮะตรอตรวจสภาพรถยนต์
อะไรครับเหรออืม
นะ ก็เรียบร้อยกันไป
ครับผม
นอนมา
โอ้ทีเดียวอยู่เลยเขาบอกเลือกตั้งแป๊บเดียวเอง
ใช่ก็ก็ยังไม่มีใครเหมาะเท่า
ขับรถมาเนี่ยชั่วโมงหนึ่งเลือกตั้งเนี่ยไม่ถึงแป๊บเดียว
ยังไม่มีใครเหมาะเท่าอ่ะพูดง่ายๆนี่พี่แหลมพี่แหลมเลขารู้จักใช่ไหม
ก็ก็คุณสุวัฒน์ก็ อ๋อพี่แหลมนี่เคยเป็น นายสนามมวยลุมพินีด้วย
อ่านี่
นะฮะพลพลพลโทธีระไกรพานนท์
อุ๊ยโอ
น่าจะพลเอกแล้วมั้งป่านนี้พี่เขา
้ ครับนี่ท่านแม่ทัพ
นะฮะ อืม
ภาคหนึ่งหรือไงเนี่ยนะใช่ไหมเป็นอุปนายกมากันเยอะทีเดียวครับสโมสมาคมลอนลอนเทนนิสสมาคมนะ
ครับผม นะฮะ อืม ครับผม
ก็ก็ก็ตอนนี้ก็ต้องทำงานหนักต่อไปนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการจัดการแข่งขันการสร้าง
ครับครับ อืม
นักกีฬานี่ตัวแทนของการกีฬาแห่งประเทศไทย
แหม เขาก็อยากจะเห็นสาวไทยเป็นแบบลีนาบ้าง
นะ อือหือ
ลีนาของจีนเพิ่งได้แชมป์ออสเตรเลียนโอเพ่นน่ะ
โอ้โห
โอ้โหปราบมาแบบมือดีๆทั้งนั้นเลย
ครับ
นะฮะ
ของเรานี่นพวรรณเลิศชีวการนี่ก็เจ็บแล้วก็ฟอร์มตกไปเลย
อืม เยอะหายไปเลย
เจอเจอพี่แดดชัยภักดิ์ศิริวัฒน์นะครับ
แสงมณีดีกว่าแสงมณีมาที่แสงมณี
แสงมณีสอเทียนโพ
โอ้โหเป็นไง
วันนั้นเนี่ยพิธีเปิดหลี่หมิงไปดูการแข่งขันบรรยากาศของการแข่งขันมวย
ครับ นะ
เยาวชนชิงแชมป์เอเชีย
อืม
ตอนแรกมากันยี่สิบหก
เหรอ
พอประกาศพรกฉุกเฉิน
ภาวะฉุกเฉิน
การร้ายอะไรไม่รู้นะ
เหรอ
เขาก็สิบชาติก็ไม่มาเลย
เขาเขาเขาจะมีเรียกทั้งมั่นคงฉุกเฉินอะไรเขามีหลายเรียกนะแต่เอารู้ๆกันแล้วกัน
นะ อืมนะ ครับ
เออก็หายไปเลย คือคือคือมันก็ถอนไปคือปกติเนี่ยชาติต่างๆเนี่ยพวกยุวชนมันก็น้อยแล้วเยาวชนเนี่ย
ครับ
มันก็โอกาสถอนก็มีแหละก็บวกเป็นสองแรงไป
อ่า ครับ
ถอนไปเยอะหน่อยนึง
วันนั้นหลี่หมิงเข้าไปเนี่ย
ครับ
เจอแสงมณีนะ
โอ้
แต่ว่าไม่ใช่เจอตอนชกนะ
เจอตอนไหนฮะ
เจอตอนแกอยู่ข้างล่าง
โอ
แล้วก็บรรยากาศดูข้างในมาถ่ายให้ดูที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากในวันเปิด
้ อืม โอ้โหแสงสีเสียงสวยงามมากเลยนะฮะ
อ้าวดูดิครับยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็แอร์เย็นจับเลย
อืม อืม
และสังเกตดูครับ
นะ
ไอบ้าเขาไม่ให้เอาพวกโฆษณาแบบโตโยต้าอะไรขึ้นไปบนเวทีเขา strict มากนะครับ
อ๋อก็ต้องอยู่ข้างล่าง อื
วันนั้นคนดูน้อยไปนิดนี่คุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมนะครับนั่นข้างบนเนี่ยท่านนายกคุณพิชัยชุนหวชิระ
ม ครับ อืม อ๋อ
นะฮะ
นะฮะ
อืม นี่ครับ ตอนนั้นเนี่ยเป็นวันแรก
ครับผม
นะฮะคนก็ยังน้อยไปนิดนึงหลี่หมิง
โอ้แล้วนี่ใครเนี่ยฮะ
ต้องถ่ายตัวเองด้วยเพื่อเป็นการ
ถ้าโปรโมทตัวเองนะฮะ
ให้เห็นว่าไปทำฮาน
อ๋อไป ไม่ได้โปรโมทตัวเองนะฮะ
ไปทำฮาน
แล้วก็ซ้อไม่มาด้วยฮะปกติซ้อต้องมีทุก <laughs> ทุกเทปเลยฮะ
อ้าว โอ้โห ห่างๆบ้าง
เหรอฮะ
แกก็ตอนนี้เตรียมงานตรุษจีน
เหรอ อื
นี่เป็นนักมวยไทยครับ
ม ครับ
วันนั้นชนะนะฮะชื่อไกลสอน
ชนะ อ๋อ
แสงอนันต์
ไกรสอนนี่ชื่อเหมือนคนจากประเทศลาวนะ
นะฮะ ครับ
นะฮะ
ส่วนเจ้าแสงมณีเนี่ย
ครับ
ไปแพ้ในรอบ แปดคนนะครับซึ่งเป็นรอบชิงเหรียญทองแดงให้กับเซอิตเบกอูรูมูนาเบกจากคีร์กิสถานแบบหนึ่งต่อสอง
แปดคนนะฮะ ครับ โอ้โห
เนี่ยครับข้างหลังโอมาพารากอน
อืม นี่ครับแสงวันนี้หน้าตาเด็กมากยังเรียนหนังสืออยู่ฮะ
เอาก็แต่เยาวชนนะฮะ
และนี่ใส่หัวนี่ประเทศอะไรเนี่ยฮะ
อันนี้ประเภทเอ่อไม่ใช่ฮะเป็น
มองโกเลีย
ทาจิกิสถาน
โอ
นี่เพิ่งชนะมาครับ
้ นะฮะ
นะฮะก็แสงมณีบอก
อืม
มั่นใจแต่ลีหมิงถามลึกๆคือคนในที่อยู่รอบข้างเนี่ยเขาบอกว่าการฝึกซ้อมมันก็ยังมีปัญหาเพราะว่า
มั่นใจ อืม อืม อืม
พอทีมใหญ่ไปซีเกมในช่วงธันวามันก็จะไม่มีสตาฟโค้ชไม่มีอะไรก็ต้องมาซ้อมมันเองอะไรเงี้ย
อืม พวก อ๋อ อ๋อ อืมอืมอืม
แล้วนักมวยเยาวชนก็มีปัญหาเรื่องของการเรียนการอะไรเงี้ยมันก็ปัญหาเยอะเพราะฉะนั้น
ก็ต้องไปเรียนมั่งอืม
เดี๋ยวท่านนายกคุณพิชัยชุนหวชิระคงมาจัดระเบียบ
ครับ จัดระเบียบใหม่
อ่า
อ่าก็ไปกันที่เด็กสร้างของหลี่หมิง
อ่ะ อุ๊ยเหรอฮะ
อำนาจลื่นเริง
ครับ
นะฮะ
เป็นไงครับ
อำนาจเขาต่อยมวยอาชีพเขาใช้เกษตรพัฒนา
อืม อ๋อ
เจอกับใครนะตอนนั้นหูตอนต่อยสมัครเล่นก็เจอซูชิหมิงก็สูสีนะ
อืม เคยชนะซูชิงหมิงมาคิงคัพนะแล้วไปต่อยรายการเวิลด์แชมเปี้ยนชิพอะไรก็ก็แพ้เบียด
อืมนะฮะ แล้วก็ซูชิงหมิงเนี่ยก็ไปไปเบียดชนะแก้วโอ้โหไม่น่าไม่น่าชนะด้วยโอลิมปิกที่ผ่านมาเนี่ย
คือชูชิงหมิงเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องการคุมน้ำหนักรอบรองชนะเลิศแกก็เกือบแพ้นักมวยไอร์แลนด์แล้วนะ
อืม เออ ก็ก็
นับคะแนนดิบ
ขี่ก็มาเรื่อยครับนะฮะ
ครับ
เหมือนกับแบบ
อาศัยสีเสื้อดีแล้วก็เป็นมวยแบบฉาบฉวย
สีเสื้อดี อือหือ
นะ ตอนนี้ชูชิงหมิง turn pro แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราดูดีไม่ดีเดี๋ยวอำนาจเนี่ย
ฮะ คืออำนาจเนี่ยเพิ่งได้แชมป์โลกรุ่นรุ่น
จะไปต่อยกัน ไอ บี เอฟ
ไอ บี เอฟ หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์มานะครับ
ครับ อืม
เจอกับนักมวยฟิลิปปินส์อำนาจต่อยเป็นข้างเดียวเลยโอ้โห
โอ้โห
ดึงดึงจิ้มซ้าย
ดึงอุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ดึงซ้ายดึงขวาโอ้โหต่อยเปี้ยงร่วงเลย
อุ้ยอุ้ยโอ้โห อ้าวใครร่วงครับ
นะฮะ เราร่วง
อ้าวเอาอีกแล้วเดี๋ยวโดนอีกแล้วเดี๋ยวโดนโจโจ้
ก็ได้แชมป์มาแล้วอำนาจ ไอ บี เอฟ นะห่างหายไปนานจากเมืองไทยแชมป์ ไอ บี เอฟ
ครับนี่ดูจังหวะวันที่ชกครับเนี่ยเกษตรพัฒนานี่เราน่าจะมาลงในรายการเราเหลือเกินดูสเต็ปมวยครับ
นะ ครับผม อืม อย่าฮะ ของแกก็ลำบากอยู่แล้วครับนี่ดูครับ
ปังปัง
คือถ้าต่อยต่อยรุ่นนี้เนี่ยอำนาจแบบมีมีพลังหมัดเยอะมากเลย
ปังโอ้ ครับ
ถ้าไปต่อยรุ่นเล็กเหมือนต่อยมวยสมัครเล่นเนี่ย
อืม ฮะ
โอ้โหลำบากเลย
เอ้ ย
นะฟิลิปปินส์นี่ก็เดินเหลือเกินนะฮะนี่น่าจะเป็นยกท้ายๆแล้ว
ครับ มาดูครับ
คือคืออำนาจเนี่ยกันเชียงหนีแล้วเจ็บไหล่ครับโอ้โหต่อย้ซ้ายขวาต่อยดีมากครับ
โอ ย เหรอ
อืม
ใครเป็นโค้ชใครเป็นเทรนเนอร์ครับ
แต่ ฮะไม่รู้เหมือนกันฮะ
อ้าว
คือคืออำนาจเนี่ย
โอ้ยโจโจ้ไง
บอก บอกเลยว่าโอ้โหเจ็บไหล่ซ้าย
โจโจ้ไทยรัฐเป็นเทรนเนอร์ให้ครับ
อำนาจบอกเจ็บไหล่ซ้ายคือเป็นเป็นแผลเรื้อรังมานานแล้ว
อุ้ย โจโจ้นี่เขา
อืมโอ้โห
บางทีเนี่ยคู่ซ้อมไม่มาแกขึ้นไปซ้อมเองใส่ head guard ครับ
ดูครับดูครับนี่ฮะ
ฮะ
นี่หมดยกใช่ไหม
ยกแขนไม่ขึ้นเลยนะดูอาการ
คือเจ็บอะเจ็บเหมือนกันแต่ว่าชกได้ดีนะฮะนี่ฮะ
อ๋อ ครับ
อื นั่นนั่นลูกเขานะฮะอำนาจ
เลอฮะ
ชื่ออำอำอะไรนะฮะ
อำมหิตนะ
<laughs> ไม่ใช่สิ
ฮะ
จะบ้าใครจะชื่ออมหิต
ต่อยกับร็อกกี้
ล็อกกี้
มาชิโน่นะครับ
อืมนะฮะ
เอาส่วนปลาเกียวท่านสสครับ
ครับผม
ท่านปลา
ท่านปลาล้าเนี่ยนะฮะ
อ้าวเอาอีกแล้วพูดจาเดี๋ยวก็
ปลาเกียวท่านปลาเกียวฮะ
เขามาจากฟิลิปปินส์เลยนะเนี่ย
เขาจะต่อยต่อยกับแบทลี่
ต่อยยังไง โชมนิทรีแบตรี่นักชก
ทิโมธี
จาก อเมริกัน
อืม
ที่ เอ็ม จี เอ็ม Grand เราไปมาละลาสเวกัส
ครับผม ไปมาแล้ว
โธ่
สิบสองเมษายนต่อยสงกรานต์พอดีเลย
อ่า
นะฮะ
ไม่รู้เรื่องเลยฝรั่ง
แต่ว่าจะถ่ายทอดบ้านเราเนี่ยเป็นเช้าวันที่
อ่ะ
สายๆของวันที่สิบสาม
ใช่ของไอ้กันเนี่ยกลางคืนก็จะมาตรงบ้านเราเช้านะครับ
ก็น่าดูเลย ตอนนี้เนี่ยคือตอนนี้เนี่ยปาเกียวก็พยายามตะเวนหาคู่ชกที่แบบพอจะกินได้อยู่เคี้ยวง่ายๆหน่อย
ครับ
แต่ก็ไม่ถึงกับมาแล้วมานอนอะไรเงี้ย
ฮะ
ให้มันสูสีสูสีหน่อย
อุ้ยตอนนี้พวกดาวรุ่งเขาไม่ค่อยกลัวแล้วเพราะว่าปาเกียวเริ่มมีจุดสลบเริ่มแบบล้าอ่อนล้าแล้วเริ่มช่วงท้ายปลายทาง
ก็ ปลา คือมัน เออมันช่วงยุคท้ายๆเขาแหละเขาก็ชกชกงวดนี้นี่ได้โอ้โหเงินมหาศาลเลยนะ
ครับ อืม ก็เอาไปจ่ายภาษีด้วยนะครับ
คู่ชกเนี่ยไม่กี่ตังค์เองโอ้
ท่านสสยังไงไปจ่ายภาษีด้วยนะฮะเห็นบอกโดนฟ้องเหรออ้าวเหรอฮะ
เขาเรียบร้อยแล้วเขาเคลียร์เรียบร้อยแล้วเขาจ่ายที่อเมริกาแล้ว
อ๋อครับผมอ่ะเวลาก็
อืม หมดครับ
หมดพอดีขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนด้วย
ครับผมก็มีรถยนต์โตโยต้าครับนะฮะน้ำดื่มสิงห์นะครับยาแนวตาจระเข้ผลิตภัณฑ์ตาจระเข้บางจากครับกะทิอร่อยดีแล้วก็โครงการดีๆสปอร์ตฮีโร่อย่าลืมนะครับยาเก๊กครูครับ
ครับอ่าแล้วก็
นะฮะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ
ใช้เนชั่นแมนด้วยนะ
เนชั่นแมนด้วยนะฮะ
อืม
อ้าวลาไปพร้อมกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ